การภาวนานี้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงตรัสว่าให้พากันนึกน้อมถึงเราตถาคตคำว่าพุทโธนั้น ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าเวลาลมหายใจเข้าไปก็พุทโธอยู่ที่ใจนี้ เวลาลมหายใจออกมาก็พุทโธอยู่ที่ใจนี้ ไม่ให้จิตใจว่าวุ่นไปตามอารมณ์ภายนอกดวงจิตดวงใจของเรานั้นอยู่ภายในตัวเราทุกคน คือเราฟังเสียงได้ยินอยู่นี้นั่นแหละคือคนเรามีดวงใจยังครองอยู่ในร่างกายตัวตนนี้ จิตใจดวงผู้รู้ว่าท่านฟังขัดท่านเทศให้เราฟังใจเราก็นึกน้อมอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าพุทโธ พุทโธในใจ เอาจนจิตใจของเราเยือกเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในอย่างนี้ให้ได้ทุกคืนทุกคืน ตั้งสัจจะอธิษฐานลงไปว่าทุกทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนเราจะต้องให้ได้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินั่งขัดสมาธิ นั่งภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธในใจของเราให้จิตใจเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน เมื่อนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาจะฝันร้ายฝันดีอย่างไรไม่เกี่ยว ให้นึกเอาคุณพระพุทธเจ้าพุทโธ พุทโธในใจนี่แหละไว้ภายใน พุทโธนี่แหละพระธรรมก็อยู่ที่พุทโธนี้พระอริยสงสาวกก็อยู่ที่พุทโธนี้จึงมีคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้เราทุกคนน้อมนึกเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนี้ ไว้ในใจทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วอย่าให้จิตใจของเราคิดไปในที่ต่างๆให้มารวมเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ในใจอย่างนี้ทุกกิริยาบถยืนก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เดินก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นอนอยู่ยังไม่หลับก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ให้จิตใจของเราอยู่ในคุณพระให้พระอยู่ในใจให้ใจเราอยู่ในพระพระก็คือพระพุทธเจ้า พระอยู่ในใจคือใจเราสงบระงับเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเมื่อใดเวลาใดนั่นแหละพุทธธรรมสังฆะอยู่ที่จิตใจนี้ ให้พากันสังวรระวังรักษาจิตใจของตนอย่างนี้ให้ได้ตลอดไป เมื่อเราแก่ชราไปมาไม่ได้ความตายมาถึงเข้าก็ไม่ต้องวิตกวิจารเพราะเรามีความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ เมื่อเราเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าท่านว่าตายไปก็ไปสู่สวรรค์เทวโลกไม่ไปสู่นรกอบายที่ไหน ให้เราดีใจนอกจากดีใจแล้วก็ให้ปฏิบัติบูชาให้ได้ทุกคืนทุกคืนอย่าได้ประมาท นี่เป็นอุบายภาวนาในทางพุทธศาสนาเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้